วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการหาเงิน Bitcoin นะครับ ล่าสุด แอดมินเพิ่งได้รับเงินนะครับเอ่อมูลค่าประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทไทยนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยบาทนะ แต่ถ้าเป็นเงิน Bitcoin ก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกแปด บี ที ซี โดยประมาณนะครับ ซึ่งล่าสุดเอ่อแอดมินใช้กระเป๋าของ Bitazza ในการเก็บ Bitcoin นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าได้รับเงินจากแอปอะไรนะครับ ก็ได้รับเงินจากแอป CryptoTab Browser นะครับ แอปนี้ยังจ่าย นี่เลยก็ถอนล่าสุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกแปดสี่ห้าแปดหก บี ที ซี นะครับ ล่าสุดก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เลยก็ล่าสุดนะครับ ถอนเรียบร้อยนะครับ ก็คือแอป CryptoTab Browser นะครับ เชื่อว่าส่วนมากน่าจะสมัครแล้วล่ะในส่วนของแอปนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมี สาม แอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมี สาม เวอร์ชันด้วยกัน ก็จะมีทั้งตัว Basic นะครับ ก็คือ CryptoTab Browser แล้วก็จะมีตัวตัว Pro นะครับ แล้วก็ล่าสุดตัว Lite นะครับ CryptoTab Browser Lite นะครับ ถามว่ามันสามารถขุด เอ่อพร้อมกันเลยได้ไหมทั้ง สาม แอปพลิเคชันนะครับ คำตอบคือมันขุดพร้อมกันไม่ได้นะครับ ถ้าเราใช้ มือถือเครื่องเดียว แล้วก็ใช้อีเมลเดียวกันนะครับ ก็แนะนำให้ ให้ใช้ในส่วนของ CryptoTab Browser Pro ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมีแรงขุด ที่เยอะที่สุดนะครับ ในบรรดา สาม เวอร์ชันนะครับ วันนี้มูลค่าของ Bitcoin นะครับ หนึ่ง Bitcoin มีมีมูลค่าประมาณ สามหมื่นสองพัน กว่าดอลลาร์นะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งล้านกว่าบาทนะครับสำหรับมูลค่าของ หนึ่ง Bitcoin นะครับ ก็สำหรับตัว Pro นะครับ เปิดขุดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ Verify ก็คือลากมานะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตัว Pro มันสามารถขุดได้ทุกๆ สาม ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้แรงขุดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับอ่า แล้วก็สามารถเช่านะครับ สามารถเช่าเพิ่มได้ อ่าแล้วก็เปิด เช่าเพิ่มนะครับ ถ้าใครอยากจะเช่าแรงขุดเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าแอดมินไม่แน่ใจนะว่ามันจะว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็การถอนนะครับ เราจะใช้ปุ่ม withdraw ในการถอนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะถอนเงินนะครับ หลายๆคนนะครับ สงสัยว่ามันถอนขั้นต่ำเท่าไหร่ ขั้นต่ำก็คือ หนึ่งพัน ซาโตชินะครับ ให้เราดูตรงนี้เลย ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้คือขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกถอน คลิกคำว่า withdraw นะครับ จากนั้นทำการใส่ เอ่อเขาเรียกว่า Bitcoin address ก็คือที่อยู่ Bitcoin นะครับ อ่าบางคนยังไม่รู้จักนะครับ ทุกคนต้องไปสมัครกระเป๋าในการเก็บ Bitcoin ด้วยนะครับ ก็เหมือนเราต้องเปิดบัญชีธนาคารนะครับ ถ้าเป็นของประเทศไทยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเงินดิจิตอลนะครับ เป็นเงินเก็บดิจิตอล เราจะต้องมีกระเป๋าเอ่อเขาเรียกว่าเก็บเงินดิจิตอลนะครับ สามารถใช้หลายกระเป๋าได้นะครับ อย่างเช่น Satang Pro ก็ได้ Coin Payment Blockchain ก็ได้ Coinbase Payeer Binance Bitazza Bitkub สามารถใช้ได้นะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเราจะใช้ในส่วนของแอป Bitazza ใช่ไหมเราก็เปิดแอป Bitazza ขึ้นมา จากนั้นนะครับเข้าไปในส่วนของกระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็คลิกคำว่ารับด้านล่างตรงนี้เลย จากนั้นให้เราเลือก Bitcoin นะครับ หรือว่า บี ที ซี แล้วสร้าง คิว อาร์ Code ด้านล่าง สร้างรหัส คิว อาร์ นะครับ เราก็จะเห็น address ของ Bitcoin นะครับ ก็คือเหมือนเลขบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะครับทำการ Copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ Copy มา แล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์ในส่วนของ CryptoTab Browser แล้วก็วางลงไป วางในช่อง Bitcoin Address นะครับ ก็คือวางกระเป๋า Bitcoin ลงไปนะครับ จากนั้นใส่ยอดเงินลงไปนะครับ ถ้าต้องการจะถอนทั้งหมด สามารถคลิกตรงนี้ได้เลย ก็คือถอนทั้งหมดนะครับ จากนั้นในส่วนของด้านล่างให้เราติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกลงไป แล้วก็ทำการคลิกถอนนะครับ withdraw หลังจากคลิกถอนเสร็จใช่ไหม ให้เราไปเปิดอีเมลนะครับเปิดอีเมลขึ้นมา ก็จะได้รับเมลจาก CryptoTab Browser ให้เราคลิก Withdraw Confirm ก็คือการกดลิงก์ยืนยันนั่นเองนะครับ ยืนยันในการถอน ถ้าใครไม่ยืนยันไม่สามารถถอนได้นะครับ แล้วก็ให้เราคลิก Confirm ตรงนี้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนการถอนนะครับ อ่าส่วนบางคนใช้กระเป๋า อ่าอย่างเช่น Bitkub ใช่ไหมบางคนใช้กระเป๋า Bitkub ก็มีหลายคนถามเข้ามา ว่าเอาที่อยู่ Bitcoin ตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำ วิธีการเอาที่อยู่ในส่วนของ แอป Bitkub ไปที่ Wallet นะครับ จากนั้นให้เราคลิกคำว่าฝาก นะครับคำว่าฝาก ใน รายการของ Bitcoin นะครับ ต้องเลือกฝาก นะครับในรายการของ Bitcoin นะครับก็คือสกุลเงิน Bitcoin ให้เราคลิกเข้าไป แล้วก็สร้าง address ขึ้นมานะครับ กดสร้างขึ้นมา เราก็จะได้ Bit เอ่อ Bitcoin address ที่อยู่ Bitcoin นะครับเห็นไหมทำการ copy แล้วก็ไปใช้รับเงินจาก เว็บไซต์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนนะครับวิธีการ หาเงิน Bitcoin นะครับ ในส่วนของ เงิน Bitcoin นะครับ ก็สามารถถอนเป็นเงินไทยบาทได้นะครับ ในแต่ละกระเป๋า เราก็สามารถขายได้ก็คือ แลก Bitcoin เป็นเงินไทยบาทได้นะครับแล้วก็ถอนเข้าธนาคารนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปสอนวิธีการ ถอน Bitcoin เป็นไทยบาทนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ โอเคก็ อัปเดตข่าวสารประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าใครมีข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ